แสงแดดส่องลงมาที่ลานก่อสร้างที่เต็มไปด้วยฝุ่นครอบครัวของน้ำทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยมาเป็นเวลาห้าปีในที่สุด พวกเขาก็มีเงินมากพอที่จะซื้อที่ดินผืนนี้ได้ พวกเขาใฝ่ฝันที่จะสร้างบ้านใหม่ของพวกเขาที่นี่ พ่อแม่และนันรงลูกชายต่างทุ่มเทแรงกายและน้ำตาให้กับโครงการนี้ทุกก้อน อิฐที่วางทุกตะปูที่ตอกทำให้พวกเขาเข้าใกล้ความฝันร่วมกันมากขึ้น นันรงแข็งแรงและขยันขันแข็งเหมือนพ่อของเขา เขามีดวงตาที่อ่อนโยนและรอยยิ้มที่อ่อนโยนเหมือนแม่ของเขา เขาเติบโตเป็นชายหนุ่มที่ดีเมืองนี้ได้ทดสอบเขา แต่อีกด้านก็ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เขาพร้อมแล้วที่จะยังรากสร้างอนาคตให้กับตัวเองในบ้านหลังใหม่นี้ บ้านเริ่มเป็นรูปเป็นร่างคานไม้เปเปอันโครงร่างในเวลาไม่นานผนังก็ผุดขึ้นมา สร้างห้องที่เต็มไปด้วยคำสัญญาของเสียงหัวเราะและความรัก ครอบครัวย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ พวกเขานอนบนเตียงผ้าใบกินบนโต๊ะไม้และอาบน้ำอุ่นที่ต้มบนกองไฟ แต่พวกเขาไม่สนใจพวกเขามีกันและกัน และพวกเขาก็มีฝันชีวิตไม่ง่ายเลย เมืองนี้เป็นเหมือนนางฟ้าใจร้าย แต่ครอบครัวของณรงค์ก็สู้พวกเขามีกันและกัน และพวกเขาก็มีความหวัง ความหวังสำหรับอนาคตที่สดใส อนาคตที่สร้างขึ้นด้วยสองมือของพวกเขาเอง ชีวิตของณรงค์เบ่งบานอีกครั้ง ในเมืองใหญ่ เขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอสดใส ร่าเริง และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ความรักของพวกเขาเบ่งบานเหมือนดอกบัวในสระน้ำไกลใจ เขาแนะเธอให้ครอบครัวของเขารู้จักพวกเขา ยินดีต้อนรับเธอ ด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้าง เรื่องราวความรักของพวกเขาเหมือนดนตรีที่ไพเราะ พวกเขาแบ่งปันความฝันความหวังและความกลัว พวกเขาเดินจูงมือกันเผชิญหน้ากับความท้าทายของเมืองใหญ่ด้วยกัน ความรักของพวกเขาเป็นเหมือนแสงสว่างในความเป็นจริงที่โหดร้ายของชีวิตใหม่ของพวกเขา แล้วฟอยกองเรยเรโลพอละเฮาแล้วโศกนัดกล่อมก็มาเยือนแฟนสาวของรงลงในป่วยโรคร้ายกันรินทาเก่าอาช่วงสายของเธอ ขโมยเสียงหัวเราะและความความสดใสของเธอไปรงมองด้วยความไม่เจ็บเจ็บปวด ขณะที่แสงแสงสว่างในดวงตาของคนรักของเขา อีรีลงเขานั่งอยู่เคียงข้างเธอ จับมือเธอกระซิบคำพูดแห่งความรักและความอบอุ่นในใจ แต่ก็ไม่เพียงพอเธอพ่ายแพ้ให้กับโรคร้ายทิ้งไว้ เพียงช่องว่างในหัวใจของนันรง และความเงียบที่ก้องอยู่ในห้องโถงแห่งความฝันรวมกันของพวกเขา เวลาแม่น้ำที่ไหลไม่หยุดยั้งยังคงไหลต่อไป นันรงค์แม้หัวใจสลาย แต่ก็ยังคงมุ่งมั่น เขาจดจ่ออยู่กับงานเทความสระโศกและพลังงานทั้งหมด ลงไปในธุรกิจของครอบครัว พ่อแม่ของเขา มองดูเขาด้วยความเป็นห่วง หัวใจของพวกเขา เจ็บปวดแทนลูกชาย วันหนึ่งมีใบหน้าใหม่ปรากฏขึ้นที่ร้านของพวกเขา หญิงสาวคนหนึ่งดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสราซอย เธอมาสมัครงานเธอชื่อดาวเธอเป็นคนขยันและใจดี เธอทำให้ณรงค์นึกถึงดอกบัวบอบบางแต่อดทนเช้า อย่าอดทนเช้ายังระมัดระวังมิตรภาพระหว่างพวกเขา ก็เบ่งบานธรรมชาติที่อ่อนโยนและความเข้มแข็งที่เงียบสงบของดาวดึงดูด รงเขาพบกับความอบอุ่นใจในเรื่องราว ที่พวกเขาแบ่งปันเสียงหัวเราะและความเข้าใจที่ไม่ต้องพูดออกมาในดวงตาพวกเขาดาวกลายเป็นสัว หนึ่งของครอบครัวเธอช่วยงานบ้าน และที่ร้านการปรากฏตัวของเธอ เป็นเหมือนสายลมอ่อนปันปลอบใจบาดแผลเก่า และนำความสงบสุขมาสู่บ้านของณรงค์ ตอนที่สี่จมดิ่งทะเลสาบระยิบระยับภายใต้แสงจันทร์ผิวน้ำ เป็นภาพของสีเงินและเงียบสงบณรงค์กับดาวยืนอยู่ริมน้ำ ความรักของพวกเขาเบ่งบาน เป็นความสัมพันธ์ที่เงียบสงบแต่ลึกซึ้งณรงค์พร้อมที่จะเปิดใจอีกครั้ง เอื้อมมือไปจับมือของดาวทันใดนั้น ลมหนาวก็พัดผ่านทะเลสาบอากาศหนัก เลื่อมหนักอึ้งเต็มไปด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นดาวตัวสั่นหายหน้าของเธอใช้แววหวาดกลัว เธอพละออกจากกันรงดวงตาเบิกกว้างด้วยขวาดผวาทันใดๆนั้น นั่นดาวก็สะดุดล้มลงไปข้างหลังเท้าของเธอ ไปเกี่ยวกับรากไม้ เธอเสียหลักและจมลงไปน้ำมืด ณรงค์ตกตะลึงอยู่คู่หนึ่งก็กระโดดตามเธอ ลงไป เขาโผล่ขึ้นมาหอบหายใจตาของเขา กวาดมองหาไปทั่วความมืดมิดอย่างบ้าคลั่ง เขาเรียกชื่อดาวเสียงของเขาเป็นเสียงร้อง ขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวังที่ดังก้องไปทั่วพื้นน้ำนิ่งแต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหัวใจของเขาเองที่เต้นรัวและเสียงน้ำแผ่นเฟื่อและแว่นแทมเพื่อมกระทบฟ้าเมตตาเดีย